อาหารเช้า ที่โรงแรมเมืองจีน ข้าวต้ม เขาไม่ให้เทออกเทเข้า แต่เทเข้าก็มองไม่เห็น ข้าวต้มสีเหลืองๆ เอากิมจิมากินกับข้าวต้ม แล้วก็หัวไชเท้านิดหน่อย <laughs> แล้วก็นี่เมนคอร์สข้าวโพดน่ากินมาก มีไข่ ไข่ต้มใบชา มีมัน มีไข่ ไข่เจียว มะเขือเทศ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้หมี่ หมี่ที่เราเคยแบบไปเดินที่ตลาดอะนะเฮียนะ ดูเหมือนอย่างกับพยาธิตัวตืดเลย กินบล็อกเอ่อจืดใช่ไหมกินบล็อกโคลี่ จืดก็กินไป โอเค เช้านี้ค่ะ อืม ได้ชิมละเส้นหมี่
ถ้าเป็นน้ำร้อนจะอยู่ด้านในประตู
ไม่อร่อย
ถ้าเป็น